ซอมบี้แมนบีข้าได้ยินมาว่าเดี๋ยวนี้สมาพันธ์ปีศาจ Ripper จะรวมกลุ่มกัน เพื่อทำลายเมืองต่างๆอย่างนั้นเหรอ ข้านะในฐานะฮีโร่ยอมไม่ได้หรอก เอาเฮ้ย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง RIPPER SSR นะฮะ ช่องนี้ก็เป็นช่องของคนหล่อเท่นะผม ใครหล่อเท่ลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะ เออ วันนี้ผมมาทำอะไรนะผม วันนี้ผมจะมาปีนเขานะครับผม ผมจะมาให้ดูไฮไลท์ปีนเขานะครับ บอกเลยว่าเดือดมากๆนะครับผมสำหรับเอ่อมันไม่ใช่ทีมปีศาจอะเอาเป็นว่าคนตั้งเอ่อรูปร่างเป็นปีศาจนะครับผม ผมก็เลยจะเอาทีมนี้ไปตบนะครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าฉันน่ะไม่ใช่ฮีโร่นะ ฉันจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ แกน่ะ ก็เหมือนกับคาแมนยังไงล่ะ เอามาประกอบฉากเฉยๆ อืม ก็ใครที่งงนะผมก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมมุกคาแมนนะ เออ ก็โอเคก่อนเราจะไปดูคลิปเอ่อไต่เขานะครับผมก็เราก็มาหาผู้เล่นมาไล่กระทืบกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับทีมปีศาจนะฮะ เฮ้ยอันนี้ดีไหมวะ แต่ว่าแบบคนนี้ผมตบบ่อยแล้วดิ ไม่เอาดีกว่าเนอะเดี๋ยวเขามาเคืองผม หาเปลี่ยนผู้เล่นบ้างนะครับ โอ้นี่ก็ไม่ใช่ทีมปีศาจอีก แถมแม่งโหดกว่าทีมกูอีก เออ ให้ตายสิ เอาใครดีวะเนี่ย นี่แหละ ในที่สุด ทีมนี้ยังไงล่ะ มีฟินิกแมนด้วย บอกเลยว่าแจ่มแมวนะผม ก็ พี เค เลยนะผมป่ะ อยากจะงัดมากๆเลยกับฟินิกแมนน่ะ เออ โอเคผมเปิดมาฟินิกแมนเขาได้เปิดก่อนนะผมก็ไม่ใช่ตัวที่เลวร้ายอะไรนะฮะ เปิดไปแล้วผมหงลูกไฟ โฉบ เสียงนี่ ยอดอะโหติด ติดเผาไหม้สามตัวเลยอ่ะทีมผมเนี่ย ไปแล้วผมแทงท็อปโอบบัสนะฮะ บอกเลยว่าปั้นไม่สุดนะผมแต่ว่าก็ไปหยุดที่บ่อได้เหมือนกันนะมุกประเทศไหนวะเนี่ย เออ ไปแล้วผมยิงขีปนาวุธจากไปด้านในเอาไปก่อนเลยหนึ่งล้านเจ็ดแสนเบาๆตายไปหนึ่งตัวละ ไปโชว์ให้เขารู้หน่อยพลังของเทพทูทัตสึมากิลูกรัก นี่แน่ ลงไปเลย โอ้โหสองล้านสามแสนบอกเลยว่าเจ็บจะจัดเอาแล้วทัตสึมากิเข้ามาท่าหนึ่งใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้ตอนบีแมนยิงธรรมดาทัตสึมากิตายไปเทลแฟงจกแล้วไงต่อด้วงต่อยเพี้ย เรียบร้อยครับผม จี จี ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมว่าคลิปไต่เขาแม่งเดือดขนาดไหนคือมันเดือดมากเว้ยทุกคนคือแบบเดือดสุดๆเลยอะจริงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะ เราก็ส่องทีมไปเรื่อยหาคนที่เป็นตั้งรูปเอ่อปีศาจแล้วก็ไปโจมตีนะผมแต่ว่าเราก็ต้องดูตัวเขาด้วยนะอยู่ๆแบบไปเจอคนแบบตึงๆมาแล้วก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับอืม ใครดีนะเอายุงแล้วกันพอดีผมอยากตบยุงว่ะไหนดูซิโอ้ยเอาเรื่องอยู่นะทีมเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ ไป กำลังเข้าสู่โรคไปเลย เริ่มการต่อสู้ครับผมก็แทงท็อปเขาเปิดก่อนตาม step นะ เพราะว่าของความเร็วคือผมเนี่ยต่ำมากนะครับโอเคไถมาก่อนเลยไถมาครับผมเจ็ดแสนหนึ่งโอ้โหเอาเรื่องอยู่คนนี้ Dark Angel นะครับผม Angel ทะลวง ต่อยเพี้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 ยโอ้โหห้าแสนเก้าครับผมบอกเลยว่าพี่ดำผมยังอยู่นานมากนะผมถึกทนนานจริงๆคนนี้นี่ครับผมแทงท็อปโอบบัสผมเข้าไปห้าแสนเก้านะผมเจ็บอยู่นะสำหรับทางแทงท็อปผมนะฮะโอเคไปเลยยิงขีปนาวุธโชว์เขาหน่อยลูกปืนเรามีดียิงเปรี้ยงเข้าไปครับผมหนึ่งล้านสามแสนติดเอ่อกระดูกหักไปสามตัวสี่ตัวสิแล้วก็ไปเลยลูกรักทัตซึมากิลงหนักๆหน่อยทุ่มตึกใส่แม่งเปี้ยงเข้าไปสามล้านหกครับผมคือบอกเลยว่าของจริงอะทัดผมอะไป ฝั่งนู้นก็สะบั้นแค้นมาเปี้ยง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 ครับผมโหสี่แสนแปดเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ฝั่งนู้นบอกเลยว่าติดกระดูกหักกันรัวๆนะครับต่อยเพี้ยเพี้ย เดี๋ยวพี่ดำต่อยนะผมเซียวแฟงเข้าไปโจกนะครับผมพี่ดำก็เข้าไปต่อยด้วยไป ครับผมเริ่มเทอมใหม่ครับผมเขาก็แทงท็อปโอบัสเข้ามานะครับผมคือผมอยากจะบอกนะว่าแทงท็อปแม่งดีมากเว้ยทุกคนคือมันเป็นตัวที่ดีมากนะแต่ว่ารหัสนี้ไม่ได้ปั้นนะครับกำลังปั้นอยู่นะเออ ตอนนี้เราก็แทงท็อปโอบัสสวนเข้าไปชนชนเข้าไปผมอุ้ยเกือบล้านอยู่เกือบล้านอยู่แรงอยู่ พายุนรกมานะครับผมก็สามสิบห้าบาทนะสำหรับตัวนี้นะถ้าใครอยากได้นะครับอืม ยิงขีปนาวุธสวนยิง เปรี้ยง เอาเรื่องอยู่อุ้ยสองล้านสามมันมีกระตุกเล็กน้อยด้วยครับผมแล้วก็ทัตสึกิลูกรักฟูยุไคคีเอเต้ลงไปทุ่มตึกใส่หน้ามันโพเดียมเปี้ยง สองล้านหกนะผมก็บอกเลยว่าเจ็บสุดๆนะผมลุกมาลุกขึ้นมาจากความตายผมซอมบี้แมนสะบันแขนยิงซิลแฟงเปี้ยง ห้าแสนก็ยังเบาๆอยู่นะ เชื่อว่าเอ่อซอมบี้แมนผมก็สะบันแขนสวนเข้าไปเลย เปี้ยง <laughs> หกแสนนะผมแต่พี่ดำเขายังไม่ตายนะผมเขายังจะมาจรวดอลอยซูเพกใส่ผมนะผมซูเพกเปี้ยงเข้ามาโอ้โหสี่แสนสี่นะผมก็เจ็บ เจ็บเหรอ สะกิดนะครับผมดูดิเลือดผมยังเต็มอยู่เลย ไปยังไงแทงท็อปเขาก็ไถมาอีกแล้วนะผมตาม step นะผมบอกเลยว่ายื้อสุดๆนะเกมนี้หกแสนว่ะหกแสนมันก็เอาเรื่องอยู่นะแทงท็อปเราก็ไถสวนคืนบ้างเด ไถสวนคืนบ้างเดเจ็ดแสนเอาไปเด มาแล้วผมพายุนรก จริงๆผมว่าตัวนี้ก็ดีนะจริงๆ เก้าแสนว่ะอันนี้ก็แรงอยู่เอาเรื่องแต่ว่า มันจะมาชนะลูกปืนได้ยังไงวะนี่แง่เข้าไปเลยหนึ่งล้านห้าแสนนะผมบอกเลยว่าเจ็บจุกๆจัดๆไปเลยผมเอ่อฟูยุไคเคียเต้ พลังจิตทะลวงนี่แน่เจอตึกทุ่มใส่ไปดีแปดแสน ลุกขึ้นมาอีกครั้งครับผมสะบันแคนจากซอมบี้แมนฝั่งตรงข้ามเปี้ยง ห้าแสนนะผมยังเบาๆอยู่ซอมบี้แมนริปเปอร์สั่งสอนเขาหน่อยไป ยิง เอาให้ลองนะครับผมก็โหเอาอยู่หกแสนแปดเกือบตายอยู่ซิลแฟงเข้าไปจกเขาเขาก็ตายพี่ดำเข้าไปต่อยยังไม่จบนะครับผมก็ น่าจะ turn สุดท้ายแล้วนะถ่ายไปถ่ายมาก็น่าจะจบแล้วนะแทงท็อปโอบาสจากฝั่งตรงข้ามถ่ายมาสองทีเอ้ยอันนี้ห้าแสนห้าก็โอเคสำหรับการถ่ายนะ ไหนขอดูซิว่าใครจะถ่ายแรงกว่ากันเขาแรงกว่านะผมผมสามแสนหก ได้ไงเนี่ยโอเคยิงขีปนาวุธใส่ไปโอ้โหร่างกายมันก็ถึกทนนานเกินดูลูกปืนใหญ่ไปไม่เป็นไรเนี่ย ไหนลูกปืนใหญ่เหรอเอาตึกไปด้วยแล้วกันงั้นเรียบร้อยครับผมจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ บอกเลยว่า Ripper ได้ตบยุงสมใจนะครับเจ้าโกเคสึข้าน่ะไม่ชอบขี้หน้าเจ้าเลยเรามา พี วี พี กันดีกว่าอันนี้ก็เป็นย้อนหลังนะครับผมก็ไม่แปลกนะที่จะไม่เห็นผมกดท้าสู้นะโอเค ไปแล้วไปดูดีกว่าคืออันเนี้ยผมอยากจะให้ทุกคนดูมากเลยว่าคือแม่งของจริงอ่ะเออเริ่มการต่อสู้ไปฝั่งนู้นเปิดก่อนหมดเลยนะเว้ยหกตัวเออเนี่ยดูดิพลังจิตทะลวงจากฟูยุไคเคียเต้ของเขามานะผมทุ่มตึกไม่มีอาวุธสามดาวนะผมเข้ามาหนึ่งล้านสี่แสนจากนั้นจักรพรรดิเด็กต่อเลยครับ คือบอกเลยว่าเอาเด็กมานี่คือกะ boost damage ชุดเดียวร่วงอ่ะ โอเคผมเด็กก็เข้ามาสับตามปกติเข้ามาเจ็ดแสนแถมติดบุคยี่อีกสามตัวเนี่ยคือคุ้มสุดๆเลยนะฝั่งเขาแล้วก็บอลยิงมาผมหนึ่งล้านเก้าแสนแล้วเบิดไปเก้าแสนนะฮะแทงท็อปโอบัสเขาก็เข้ามาถ่ายต่อนะผมเตียงเปียง ยังยืนไหวอยู่เมทนายผมยังไหวอยู่แต่ไม่น่าจะไหวอ๋ออันนี้ทุบทุบทุบ เอาวะแสนสองไม่ไหวแน่นอนนะผมเจอตัวนี้ไปจากที่ผมกำลังจะพูดและหยุดเมื่อกี้ นี่แน่เรียบร้อยผมทีมผมตายก่อนถึงสองตัวนะผมจากนั้นทีมผมก็ได้เปิดนะผมเปิดสี่ตัวสุดท้ายของ turn เพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย ลงไปเลยฟูยูไคเคียเต้เข้าไปสองล้านสองนะผมบอกเลยว่าเจ็บจุกจัดจุกจุกไปเลยซอมบี้แมนสะบั้นแค้นแค้นนักแค้นหนานี่ละหกแสนบอกเลยว่าเจ็บจัดไปเลยผมหมัดสายน้ำทลายหินจากฝูเซียวแฟง เคาะเข้าไปเจ็ดแสนบอกเลยว่าเจ็บจะจัดแต่เขาไม่ตายสักตัวเลยเฮ้ย ยังไงดีครับผมก็เขามายังอยู่ต่อนะผมเลือดก็พอๆนะครึ่งหลอดแต่ว่า จะไหวหรือเปล่านะผมเขาเปิดก่อนหกตัวทุกรอบเลยนะฮะโอเค เข้ามาอีกหนึ่งล้านเก้าฟูยูไคของเขานะฮะแล้วก็เด็กก็เข้ามาสับอีกทีนึง ซิลแฟงซิลแฟงตายไหมไม่ตายนะผมยังโดน stun อยู่นะฮะ โอเคบอลเข้ามายิงธรรมดาใส่ซอมบี้แมนผมซอมบี้แมนผมก็หลับเป็นที่เรียบร้อยนะผมแล้วก็โดนต่อยมาทีนึงโดนฟันมาทีนึงซิลแฟงผมก็หน้าจุ่มดินไปเป็นที่เรียบร้อยฟูยูไคเคียเต้แก้แค้นให้ฟูยู ทุยให้ซิลแฟงเออเดี๋ยวนี้พูดติดขัดมากนะไม่ได้พากนานจัดนะครับ ซอมบี้แมนก็สะบั้นแค้นส่วนไป เปี้ยง เออเรียบร้อยตายหาไปมึงอะ นี่พี่ดำผมไม่ได้ปั้นนะครับผม อรวดทุยจรวดอันลอยสิอรวดอะไรเฮ้อ ลิ้นพันไปหมดแล้วนะฮะนี่ก็ตีสองแล้วนะมาพากหาอะไรเดี๋ยวคนข้างบ้านด่าทำไงเนี่ย ทางท็อปก็เข้ามาถ่ายตามปกตินะผมแล้วก็ฟูยูไคคีเต้ลงมาเบาๆนะครับ น่าจะจบแล้วล่ะใช่ไหม ผมไม่จบว่ะ ยังไม่จบว่ะ ไป สะบั้นแค้นปิดฉากแบบหล่อเท่ เปี้ยงเรียบร้อยผมหกแสนนิ่งเลยที่เรียบร้อย บอกเลยว่าเดือดจริงนะครับอืม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับทีมฮีโร่ในการไต่เขา วี เอส เอ่อคนที่ใช้รูปร่างปีศาจในทีมไต่เขาฝั่งฮีโร่นะครับถ้างงก็ฟังใหม่นะเออ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์ subscribe แชร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะจะให้ผมทำอะไรเอ่ย คอมเมนต์นะเออ